สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาวตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์นะคะถึงจะผ่านมาแล้วก็ต้องพยากรณ์เพื่อให้เจ้าชะตาไปทบทวน ว่ามันเกิดเรื่องเกิดราวอะไรจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยครึ่งเดือนหลังของชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างไรแอดว่าครึ่งเดือนหลังมีค่อนข้างมีพลังนะดาวอังคารเป็นมหาอุดในเรือนอริและดาวศุกร์เป็นเทวีโชคในเรือนอริอังคารเป็นเจ้าเรือนสุภะเป็นเจ้าเรือนความมั่นคงพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนการงานพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนสหัชชะตกอยู่ในเรือนอริทำไมดีล่ะแอดมินเอ้า ตกอยู่ในเรือนอริสองดวงนี้นะคะ เป็นอุดมเกณฑ์ส่งผลดีให้กับเจ้าชะตาแบบไม่ใช่ธรรมดานะต้องเรียกว่าส่งผลดีค่อนข้างดีมาก นะแสดงว่ามันมีช่วงจังหวะระยะเวลาของการงานของชาวลัคนาราศีกุม เกิดเรื่องของการหายติดขัด ถ้ามีปัญหาแก้ไขปัญหาได้กำลังผ่านฉลุยฉลกในช่วงระยะเวลานี้จะไปติดต่อสัมพันธ์อะไรกับใครเนี่ยเขาเรียกว่าศัตรูกลับมาเป็นมิตรนะลักษณะของดาวอังคารในระยะเวลานี้ต้องทำอะไรคะคือมันมีลัคนาราศีสิงห์หลายคนบ่นว่าหนูกำลังจะตายแล้วหนูกำลังจะแย่ละแอด แล้วกลางเดือนหลังเนี่ยพระพุธขยับเข้าสู่ภพเรือนปัตตนินะมาช่วยกันเล็งดวงชะตาอีกพระพุธเนี่ย เป็นเจ้าเรือนการเงิน แล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะนะคะแล้ว วันที่ 26 กุมภาพันธ์พระเกศขยับเข้าสู่ภพเรือนมรณะซึ่งมันดีแล้วไงพระเกศเข้าเรือนมรณะเพราะฉะนั้นมันดีขึ้นหลายสเต็ปแล้วถ้าเกิดบอกว่าช่วงระยะเวลานี้แย่เนี่ยต้องนึกไปก่อนหน้านี้แย่กว่านี้อีกหรือเปล่าจังหวะนี้แอดว่าถ้าชาวลัคนาราศีสิงห์จะแย่มันแย่จากพระเสาร์เล็งลัคนา คือมันมีปัญหามันไม่ได้แบบราบรื่นไปซะทีเดียวแต่ปรากฏว่าตอนนี้ในเรือนของปัญหามันมีดาวอุดมเกณฑ์2ดวง มันเลยเป็นทิศทางที่แอดว่ามันจะขยับไปในทิศทางที่ดีแล้วจากที่ไม่มีความสุขเริ่มมีความสุขจากที่มีปัญหาแก้ไขปัญหามันรื่นขึ้น เจ้าตาแอดบอกให้นะ ถ้าคุณจะมีปัญหานะลัคนาราศีสิงห์ส่วนมากมีปัญหาจากลูกน้องมีปัญหาจากเรื่องของเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอะช่วยเหลือคนอื่นแล้วตัวเองมีปัญหานะคะเพราะว่าในระยะเวลานี้อย่างตัวตนของสิงห์เองเนี่ยไปอยู่คู่กับดาวเสาร์เป็นลักษณะของคู่ธาตุไฟเป็นประนะมันเป็นช่วงระยะเวลาที่ใจอ่อนคิดเยอะคิดมากลัคนาราศีสิงห์นะคะคุณต้องรอให้พระอาทิตย์ออกก่อนด้วยซ้ำแม้พระอาทิตย์จะออกในช่วงระยะเวลานี้ไปเข้ามีนเนี่ย ถึงจะเป็นมรณะแต่ยังเป็นคู่มิตรมันเกิดเรื่องของการคิดใหม่ทำใหม่แต่ระยะนี้มันเครียดตั้งแต่เสาร์กับอาทิตย์ไปจับคู่กันเป็นคู่ธาตุไฟเล็งดวงชะตา ที่เคยขยันขันแข็งรู้สึกเหนื่อยหน่ายอะไรต่างๆก็ตามแต่แอดบอกเลยว่าคุณมีผู้ใหญ่ดี คุณมีเพื่อนในระยะเวลานี้ที่คุณจะต้องแยกให้ออกว่าเพื่อนดีหรือเพื่อนไม่ดีคุณมีการติดต่อการเจรจาสื่อสารที่มันค้างอยู่ไหมที่มันยังเคลียร์ไม่จบไหมที่มันยังมีทิศทางของการติดต่อที่มันจำเป็นจะต้องไปทำไหม ระยะเวลานี้ปัดฝุ่น อะไรก็ตามนะช่วงระยะเวลานี้นะแอดบอกเลยว่าก่อนหน้านี้อาจจะเสียเปรียบเขาอาจจะถูกเขาเบียดเบียนบีทาอาจจะถูกเขากลั่นแกล้ง แต่ต่อจากนี้ไปลัคนาราศีสิงห์ นอกจากเรื่องคู่ครองคนรักแล้วนะหรือเรื่องทุกข์กายทุกข์ใจแล้วอะ เรื่องอื่นมันดีหมด มันทุกข์กายทุกข์ใจมันเครียดบางคนอึมครึมอะกลับบ้านแล้วอึมครึมกลับบ้านแล้วไม่มีความสุขเลยกลับบ้านแล้วร้อนจังเลยก็ดาวอริมันเล็งอยู่ในเรือนคู่ครองคนรัก หรือบางคนไม่มีคู่ครองคนรักเข้าที่ทำงานแล้วเหนื่อยมากเห็นหน้าเจ้านายแล้วเหนื่อยเหลือเกินแอดเขาไม่เคยมองหนูในมุมดีเลย ก็ดาวอริมันอยู่ในเรือนของผู้บังคับบัญชา หรือแม้กระทั่งเป็นคดีความระยะเวลาก่อนหน้านี้ไกล่เกลี่ยไม่ได้ ตัวเจ้าตาเนี่ยต้องบอกว่าจังหวะอะไรอะ ซ่อมบ้านซ่อมรถยังมาเลย นะคะถ้าต่อเติมบ้านรถนะถ้าประสานไม่ดีเนี่ยมีเรื่องของการบานปลาย ระยะเวลานี้บอกเลยว่าผู้ใหญ่ กลับมาสนับสนุนศัตรูกลับมาคุยดีมันเป็นอุดมเกณฑ์นะและตัวเจ้าตาเนี่ย สิ่งที่พึงระวังอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์เดี๋ยวมันจะสร้างความลำบากความสัมพันธ์ที่ผิด ที่ไม่ควรเกิดขึ้นไม่เอาเลย36แม้เป็นอุดมเกณฑ์บางคนเลือกความสุขนะทั้งๆที่รู้ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะทุกข์ละ เป็นอุดมเกณฑ์ดันไปเลือกอะไร ดันไปเลือกกิ๊กเรื่องชู้ดันไปเลือกอะไร เห็นไหม อะไรก็ตามอ่ะแอดบอกเลยว่ามีปัญหาแน่ นะ36อยู่คู่กันในเรือนไหนก็มีปัญหาเรื่องเรือนนั้น ตัวเจ้าตา3เป็นสุภะ3เป็นพันธุนะคะ6เป็นกรรมะ6เป็นการเงิน บางครั้งอ่ะคนที่มาชอบเป็นผู้ใหญ่ที่ทำงาน เปเงินเปทองเปโน่นเปนี่เจ้าตามีคู่แล้วแต่แบบก็อยากได้รับความสะดวกสบายอ่ะ อยากได้รับการเปจากผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานตรงเนี้ยแอดจะให้หนูออกเลยไง มันก็ต้องคุยกันได้มันต้องมีวิธีการที่จะป้องกันตัวเอง โดยไม่เอาตัวเองเข้าไปแลกอะไรกับอะไรแบบนี้นะคะ จังหวะดาวของเจ้าตาดีมากแล้วค่อนข้างมีคุณธรรมดังนั้นอย่าไปทำ ทีนี้คือพฤหัสอยู่ในสู่ผามันค่อนข้างมีคุณธรรมเป็นราชาโชคสิ่งที่อาจจะบอกคือทำไมถึงเตือนเรื่องนี้มากเพราะอะไรคุณดูตาม ลูกศรเขียวๆแอดพระเสาร์ค่ะ พระเสาร์เล็งลัคนาพร้อมที่จะแตกหักเลย ต่อให้ไม่มีเรื่องนี้ <laughs> อีกฝ่ายยังจับผิดคุณอยู่ตลอดเวลา นะคะ เพราะฉะนั้นยิ่งต้องระวังนะ แล้วระยะเวลานี้นะ ถึงแม้คู่ครองคนรักจะ support เจ้าชะตาแต่บางคนนะอยู่ไกล คู่ครองคนรักอยู่ไกล เอาละสิเหงาเปล่าเปลี่ยววังเวง อยู่ไกลไปคุยกับคนอื่นได้ไหมไม่ได้ ก็คุยกับคู่ครองคนรักก็แหละค่ะ นะคะ แต่ด้วยความที่อริเล็งลัคนา และอยู่ในเรือนปัตตานี คู่ครองคนรักมีอารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะ พร้อมจะหงุดหงิดใส่ แต่เบาแล้วสำหรับลัคนาราศีสิงห์เสาร์เป็นเจ้าเรือนเกษตรในเรือนนี้ด้วย เพราะฉะนั้นคู่ครองคนรักเนี่ยมีความมั่นคงและเยือกเย็นมากกว่าลัคนาราศีอื่นที่เขาพระเสาร์เล็งรักแล้ว แล้วแอดบอกเลยว่าเขาก็ support คุณเขาก็ดูแลคุณในช่วงระยะเวลานี้เขาเป็น8กับ9อยู่เรือนมรณะเขาก็มีพลังในเรื่องของการเงินที่จะมาหนุนเจ้าตา แต่ถ้าเจ้าตาบอกโอ้โหหนุนอะไรแอด ช่วงระยะเวลานี้แฟนหนูป่วยอันนี้เป็นไปได้ ป่วยแต่ว่าเขาก็จะหายนะ ปัตตานีมรณะก็ป่วยได้หรือปัตตานีมรณะเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนแยกย้ายกันไปทำงานนะคะหรือคู่ครองคนรักโยกย้ายจากจังหวัดที่อยู่แต่คุณจำเป็นจะต้องอยู่แล้วไกลกันก็เป็นไปได้มันเป็นหลายส่วนนะคะแล้วจริงๆเราจะต้องดูดาวพื้นดวงเกิดแอดเลยต้องทายควบคุมหลายอย่าง ดังนั้นนะคะอย่างดาวพระพุธขยับเข้าสู่ภพเรือนปัตตนิในลักษณะเล็งดวงชะตาเนี่ย พุธเป็นเจ้าเรือนลาภะใช่ไหมคะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการงาน เล็งลัคนาเจ้าชะตาก็แสดงว่าช่วงระยะเวลาในเจ้าชะตาเนี่ย เป็นคน ขาดความละเอียดนะพุธเข้าไปอยู่ในเรือนนี้ขาดความละเอียดจากที่เคยเป็นคนถี่ถ้วนนะ ขาดความละเอียด และให้ระมัดระวังการลุ่มหลงในอะไรเพราะพุธเนี่ยกลายไปเป็นคู่ศัตรู นะคะขาดสติ หรือไปลุ่มหลงอะไรบางอย่างได้ง่ายไปเชื่อในอะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องได้ง่ายระยะเวลานี้ให้ระวัง นะคะตัวเจ้าตาเองเนี่ย ในช่วงนี้มีความเป็นตัวของตัวเองที่ค่อนข้างสูง และบางทีคิดเยอะคิดมากคิดแล้วเชื่อแล้วยังกลายมาเป็นเรื่องของความหลงในอะไรบางอย่างโดยที่ไม่ฟังคนอื่นอีก อันนี้ต้องระวังเลยนะคะและเสาที่เล็งเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นคนสะเทือนใจง่ายคิดมาก คุณดูสิว่าความแปลกของคุณคืออะไร เสาเล็งคิดมากสะเทือนใจ เชื่อคนง่าย4เชื่อคนง่ายเล็ง ลุ่มหลงง่าย1เอาแต่ใจตัวเองเห็นไหมคุณสมบัติของความเป็นพินทุบาทอ่ะ มันมาและคนที่คุณไปกระทำด้วยคือใครคนรักคู่ครองนะคะแล้วก็เพศตรงข้ามและหุ้นส่วนของคุณ ดังนั้นช่วงระยะเวลาเนี้ย ต่อให้คุณเป็นผู้ชายคุณก็ดูเป็นคนฮอร์โมนแปรปรวนนะ ลัคนาราศีสิงห์จึงต้องมีสติรู้ตัว ช่วงระยะเวลาเนี้ย3เป็นอุด ศุกร์เป็นเทวีโชคดีแล้ว เรื่องการงานเรื่องการเงินดีแล้ว เรื่องอื่นๆอย่าประมาทเรื่องครอบครัวเรื่องความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยอย่าประมาท ตัวเจ้าชะตาระยะเวลาเนี้ยบางคนอยู่ในระยะเวลาของการหมุนเงินเต็มที่เลยนะ เพราะอะไรการที่ศุกร์เป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนอริเขาเรียกว่าหมุนเงิน คือต้องระวังเลยอะอย่าสร้างภาระหนี้สำหรับคนที่กำลังหมุนเงินอย่าสร้างภาระหนี้เพิ่มไม่งั้นคุณจะแย่ไปกว่านี้นี่ขนาดดาวส่งผลดีกับเจ้าชะตานะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ลัคนาราศีสิงห์บางเรื่องที่ดีขึ้นนะแอดมองว่าการงานดีขึ้นผู้ใหญ่ดีขึ้นการเดินทางในช่วงระยะเวลานี้ทำให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จได้แต่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของรถราม้าช้างเพราะว่าดาวเจ้าเรือนสหัชชะแม้เป็นเทวีโชคและเป็นอุดมเกณฑ์ในเรือนอริแต่มันมีความขมขื่นใจเล็กๆมีเสียเงินเสียทองหรือแบบว่าต้องไปทำกิจการการงานเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ยแต่ว่าเจ้านายไม่ให้เงิน เจ้าตาต้องเติมน้ำมันเองอะไรแบบเนี้ย นะคะ แล้วต่อไปก็จะเป็นการแยกละอ๋อ อันนี้ก่อนค่ะพฤหัสอยู่เดี่ยว พฤหัสอยู่เดี่ยวตั้งแต่วันที่26 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นต้นไปพฤหัสส่งผลดีให้กับเจ้าตาเรื่องอะไรบ้าง พฤหัสมาจากปุตตะพฤหัสมาจากเรื่องของมรณะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนเอกสารสัญญาการเริ่มต้นโครงการใหม่ เป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าชะตาเนี่ย จะเป็นคนที่ได้รับความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เพราะอะไรเพราะว่าสุภะเป็นเรื่องของความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่หรือรวมถึงชื่อเสียงเกรียงไกร นะคะตั้งแต่ช่วงระยะเวลานี้มันมีทิศทางเป็นแบบนั้นแล้วแอดบอกเลยว่าเดี๋ยวพอดาวขยับเข้าสู่ภพเรือน กัมมะนะเจ้าชะตาจะได้ทั้งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ดาวตั้งแต่30เมษายนเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลาเนี้ย เจ้าชะตาจะต้องอดทนในลักษณะที่แอดบอกก่อนอดทนทำทิศทางของตัวเองให้เป็นทิศทางที่ดีอดทนทั้งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อดทนทั้งในเรื่องของการต้องปลุกปลอบใจตัวเองในระยะเวลานี้เพราะว่าอะไร ดาวตัวเองก็เป็นประนะคะลัคนาราศีสิงห์ดาวตัวเองเป็นประดาวพระพุธ เล็งดาวพระเสาร์เล็งดาวสามดวงนี้เล็งแล้วทำให้อ่อนกำลังแล้วก็เอาแต่ใจตัวเอง นะคะ เพราะฉะนั้นจังหวะเนี้ย ดาวที่อยู่ในเรือนสู่พระของเจ้าชะตาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวธรรมเกณฑ์ส่งผลให้เจ้าชะตาในเต็มกำลัง ตั้งแต่วันที่26กุมภาพันธ์ ตัวเจ้าชะตาจะอยู่ในเวอร์ชั่นที่ดี เขาเรียกว่า ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนสุภะเจ้าชะตาอยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีจนจำเวอร์ชั่นเดิมไม่ได้ นะคะเป็นช่วงระยะเวลาที่เอาเวอร์ชั่นเดิมมาปรับปรุงใหม่ ได้รับประโยชน์จากสิ่งเก่านะคะเพราะว่ามรณะไปอยู่ในเรือนสุภะสิ่งเก่าๆโปรเจกต์เก่าๆเรื่องเก่าๆที่มันยื่นแล้วไม่ผ่านระยะเวลานี้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงลัคนาราศีสิงห์บางคนมีโอกาสเดินทางไกลไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเกิดการพัฒนาปรับปรุงตัวเองในเรื่องของการศึกษาหาความรู้แล้วสิงห์บางคนถ้าช่วงระยะเวลานี้อยากจะไปบวชหรือไปทำอะไรนะด้วยการปลีกวิเวกของตัวเองเนี่ยต้องบอกว่า ตำแหน่งทางธรรมก็ไม่เบาตำแหน่งทางโลกก็ได้เป็นช่วงระยะเวลาที่แม้คู่ครองคนรักจะมีปัญหาแต่ด้วยเรือนปัตตานีมันโยกกับพฤหัสพฤหัสคุ้มครองอะไรต่างๆที่เคยขัดแย้งมันดีขึ้น แต่คู่ครองคนรักเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่า ดาวการเงินเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตานีมันพัวพันว่าคู่ครองคนรักจะมีปัญหายุ่งยากกับครอบครัวของเขา นะคะซึ่งเดี๋ยวอันนี้ก็ไปเน้นกันได้ในช่วงความรักได้ นะคะอันนี้ก็คือดาวพฤหัสอยู่เดียว นะคะส่วนดาวพระเกตดาวราหูเนี่ย ที่เข้าไปอยู่ในเรือนมรณะเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเรือนมรณะเนี่ยส่งผลแน่ๆในเรื่องของสุขภาพเพราะฉะนั้นมันก็ซ้อนกันเลยทั้งสุขภาพคุณสุขภาพคู่ครองคนรักต้องดูในช่วงนี้นะคะ เจ้าตาลัคนาราศีสิงห์บอกอย่างนะ ช่วงนี้เกตเข้าแล้วเกตเนี่ยจะเข้าไป2เดือนสิ่งที่คุณควรจะจำเอาไว้คือแอดกำลังจะบอกว่าถ้าช่วงก่อนหน้านี้คุณมีเรื่องของการผิดอกผิดใจ ผิดความคาดหวังผิดหวังในสิ่งที่ตั้งใจทำอะไรไม่ได้อย่างใจในช่วงนี้ ให้รีบปล่อยวาง แล้วเดินหน้าต่อเพราะมันเป็นช่วงจังหวะระยะเวลาที่เกตไปซ้ำแสะไปซ้ำซากทำให้เจ้าตาคิดมากคิดเยอะวนเวียนและวิตกกังวล ในสิ่งที่ทำแล้วผิดพลาดสมมุติประกอบกิจการอะไรบางอย่างแล้วมันมีปัญหานู่นนี่นั่นถูกคนร่วมทุนร่วมหุ้นทรยศหักหลังมาก่อนดาวมันกำลังเข้าสู่ภพเรืองอำนาจจบจากมืดไปสว่างไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปเครียดแล้วไม่ต้องไปเอนอ่อนตามดาวพระเกตผลักดันให้ดาวพระเกตเนี่ยไปในทิศทางที่บันดาลโชคลาภด้วยการทำบุญปฏิบัติบูชาภาวนาบูชาอย่าแปรปรวนรู้ทันตัวเองเวลาคิดมากวนกลับไปคิดเรื่องเก่าอะคิดอีกแหละ พอเรารู้ว่าเราคิดอีกแล้วเนี่ยเราจะเริ่มรู้ทันตัวเองในทุกวินาทีที่มันเร็วขึ้นจากแบบ ปล่อยตัวเองไป10นาทีก็5นาทีรู้ทันตัวเองแล้วเว้ยกลับไปเรื่องเดิม3นาที1นาที20วินาที พอเราคิดไวเราก็จะปรับปรุงตัวเองไวช่วงระยะเวลานี้เนี่ยถ้าทุกเรื่องของเจ้าตาเคยพลาดเคยผิดเคยมีปัญหาอะไรมานะช่วงจังหวะนี้แอดบอกเลยว่ามันเป็นจังหวะพลิกผันพฤหัสโดดเด่นกลับขึ้นมาอีกครั้งในช่วงกุมภามีนาถึง30เมษาก็เกิดเรื่องราวที่เจ้าตาจะประสบความสำเร็จเพิ่มพูนรายได้เป็นเท่าทวีแบบราชาโชค ทำงานแบบขยันคึกคักไม่รู้จักเห็นแก่ความเหน็ดความเหนื่อยอะไรก็ตาม เนี่ยดังนั้นสิงห์ต้องทำไม8 9เป็นพลังให้ในเรือนมรณะกลับกลายไปมีโอกาสในการเพิ่มพูนรายได้มีพลังกลายเป็นมีพลังรวมกับไม่อยากคิดมากเลยไปทำงานมาก สุขภาพไม่ดีอีก บริหารจัดการให้ดีนะคะระยะเวลานี้บริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายอะไรให้ดี นะคะพฤหัสเนี่ยอยู่ในธาตุไฟ เวลาเจ้าชะตามีไฟในเรื่องของการทำงานเนี่ย ก็มีซะจนแบบโอ้โหมีจนเจ็บไข้ได้ป่วย นะคะเพราะฉะนั้นจังหวะเนี้ย ในเรื่องของการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศอาจจะเบาไปก่อนนะพระเกศอยู่ในเรือนมรณะอาจจะเบาไปก่อน อย่าเพิ่งทำแต่เรื่องของการทำอะไรบางอย่างในระยะเวลานี้อาจจะต้องอยู่ในช่วงของการศึกษา การรอที่จะประสบความสำเร็จแต่สำหรับคนที่มีตำแหน่งแห่งที่หรือเปิดกิจการอยู่แล้วแล้วมีผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่หรือใครช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังเนี่ยแอดมองว่าไปทางทิศทางของการประสบความสำเร็จบางคนเห็นช่องทางใหม่ๆการเงินเข้าในช่วงนี้นะคะ รายจ่ายอ่ะ เดี๋ยวแยกตัวตนกันตัวตนระยะเวลานี้เหนื่อยหน่ายง่ายนะพระอาทิตย์เป็นประอยู่ในเรือนปัตตานี เหนื่อยหน่ายง่ายคิดมากคิดเยอะ นะคะอันนี้คือตัวตน แต่ว่าพลังความขยัน ในการทำงาน พลังของ ดาวต่างๆที่จะทำให้เจ้าตาลุกขึ้นไปติดต่อสื่อสารอะไรเนี่ยคือมันมาจากพลังมหาอุดและพลังของดาวเทวีโชคในเรือนอริ เพราะฉะนั้นจะต้องรู้ว่า ศัตรูคือยาชูกำลังในระยะเวลานี้ฮิวตัวเองขึ้นมาค่ะเพื่อรอรับโอกาสที่พฤหัสเปิดในช่วง 26 กุมภาพันธ์นะซึ่งมันอีกไม่กี่วันเองเจ้าตาอันนี้คือตัวตนลัคนาราศีสิงห์บางทีรู้สึกอ่อนเปลี้ยเพลียเหลือเกินแอดทำไมมันไม่ดีสักที เราก็ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีแม้ในยามที่เราเพลียที่สุดนะเชื่อแอดเถอะทำแล้วประคับประคองไปอย่าปล่อยทิ้งอย่าประชดประชันอย่าแบบรู้สึกว่าเฮ้ยดวงไม่ดีเลยอยากย้ายราศีมันย้ายไม่ทันแล้วนะคะ อ่ะต่อไปในเรื่องของการงานการงานบอกเลยว่าการงานดีขึ้น อะไรต่างๆของการงานที่เป็นปัญหาระยะเวลานี้เป็นระยะเวลาพลิกเปลี่ยน ลัคนาราศีสิงห์สามารถปรับปรุงสิ่งเก่าๆสิ่งที่มันมีปัญหาต่างๆของเจ้าชะตาเนี่ยให้กลายเป็นเรื่อง ที่ก้าวหน้าได้ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อการเซ็นสัญญาการลงนามเอกสารการทำงานร่วมกับหุ้นส่วนคู่ครองแม้จะมีปัญหาบ้างประปรายนะ มันมี แอดบอกเจ้าชะตาอย่างว่าปัตตานีเนี่ยนอกจากแปลว่าคู่ครองคนรักแล้วมันจะต้องทำนายไปในเรื่องของ หุ้นส่วนด้วยนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกตอยู่มรณะ เสาอยู่เรือนปัตตานีอย่าเพิ่งลงทุนนะอย่างเกตห้ามลงทุนในเรื่องเกี่ยวกับต่างแดนใช่ไหมส่วนปัตตานีก็การทำงานร่วมกับหุ้นส่วนหรือการทำงานร่วมกับคู่ครองมีกระทบกระทั่งใช่ไหมล่ะ แต่ว่าด้วยเรื่องการงานปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าเป็นช่องทางการทำงานการค้าขายหรือการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ เจ้าชะตามีเงินเดือนแล้วเป็นข้าราชการอย่างเงี้ย บอกเลยว่าถึงแม้มีการแข่งขันก็ประสบความสำเร็จในแบบที่ไม่ใช่ขยับธรรมดา ดาวการงานอยู่ในเทวีโชคกุมคู่กับดาวมหาอุดมันเป็นการขยับที่มีแรงส่งจากผู้ใหญ่ ถ้าการงานแบบนี้ทำไปเลยเต็มที่ช่องทางทำมาหากินทำไปเลยเต็มที่แต่อย่าคาดหวังว่าคู่ครองคนรัก เพื่อนต่างเพศที่สนิทกันหรือหุ้นส่วนในระยะเวลานี้เขาจะแคร์เพราะว่ามันมีความเป็นอริตั้งอยู่ แต่แอดมองว่าคู่ครองคนรักก็ยังแบบพร้อมที่จะ support เพียงแต่ว่าคุยกันแล้วมันไม่ match นะคะ ต่อไปในเรื่องของการงานขยับดีขึ้นเป็นบางงานบางงานใช่ไหมทีนี้เรื่องของ การเงิน การเงินบอกแล้วจะมีเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ แล้วก็ อาจจะมีเรื่องของ การได้มา จากโชคลาภ เพราะอะไรปุตตะอยู่ในเรือนสุภะในแบบเป็นราชาโชค ดังนั้นเจ้าชะตาซื้อหวยได้ นะเสี่ยงโชคได้การงานที่แบบเล่นหุ้นก็ได้ เล่นหุ้นอะไรที่มันหรือลงทุนที่มันเป็นอยู่ก่อนหน้านี้แล้วไม่ใช่ไปลงเพิ่มนะที่ลงเพิ่มบอกให้ระวังนะคะ ที่ลงเพิ่มที่จะไปร่วมหุ้นร่วมทุนอะไรกับใครบอกให้ระวังแต่อันเก่าอ่ะที่เราทำของเราอยู่แล้วทำด้วยตัวเราเองเนี่ย ช่วงระยะเวลานี้มันอาจจะมีเงินมีทอง เข้ามารวมถึงเงินเก่าๆด้วยนะไอ้พวกเงินให้เช่าบ้านเงินแบบบำเหน็จบำนาญเงินแบบตกเบิกเงินอะไรเก่าๆที่มันติดค้างไว้โปรเจกต์เก่าๆเนี่ยมันได้เข้ามานะคะ ต่อไปความรักนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ความรักระยะเวลานี้ก็เหมือนแอดบอกแหละ ว่า ถ้าวางความสัมพันธ์ถูกต้องไม่มีเรื่องวุ่นวายเลยแถมยังจะไปในทิศทางของการเป็นมหาอุดและราชาโชคและเทวีโชคในลักษณะของ การได้พบเจอคนดีในจังหวะที่ดีคนที่ถูกต้องในจังหวะที่ถูกต้องแต่ถ้าจังหวะนี้เจ้าตาคว้าคนที่เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเราอ่ะ เขามีคนอื่นไปแล้วแล้วเจ้าตาคว้ามา มันก็บั่นทอนโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานและโชคลาภความสำเร็จรวมถึงโอกาสหน้าที่จะได้พบเจอคนที่สำเร็จด้วยเพราะฉะนั้นอะไรที่มันยังไม่ใช่ ปล่อยผ่านไปก่อนปล่อยวางไปก่อนแม้ระยะเวลานี้โอ้โหจะเจอคนรูปงาม จะเจอคนคบพร้อมนะเพราะว่าศุกร์เนี่ยไปกอดอยู่กับดาวมหาอุดเลยไปเจอคนที่แบบโอ้โหพอมองดูจริงๆนะแอดเชื่อนะ คนที่มีคู่เนี่ยมันมองแล้วรู้โดยเฉพาะคนที่เป็นนักธุรกิจหรือว่าสำเร็จมาแล้วในระดับหนึ่ง มันน้อยคนนะคะที่จะไม่มีคู่แล้วเจ้าตาจะพบอย่างนั้นน่ะ หรือพบคนที่ มียศถาบรรดาศักดิ์ที่ค่อนข้างมั่นคง นะอันนี้ก็ต้องสืบลึกสืบละเอียดนะงานละเอียดเลยถ้าจะคบนะคะ คนโสด แอดก็เลยมองว่า อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่อยู่นิ่งๆก่อน เพราะว่าอะไร ดาวเพศตรงข้ามอ่ะหรือดาวคู่ครองคนรักอ่ะไม่เป็นใจนะคะ ในระยะเวลานี้ ถ้าจะเป็นใจก็คือแบบ โอเคเป็นม่ายเคยแต่งงานมา2เป็นคนต่างแดนเป็นคนต่างชาติเพราะเป็นมรณะดาวปัตตานีไปอยู่ในเรือนมรณะ นะคะ3เป็นคนเหมือนแบบ มีการติดต่อที่ อยู่เบื้องหลังตลอดแอดก็เลยมองว่าระยะเวลานี้นิ่งๆก่อนไหม คือจริงๆแล้วแอดเชื่อว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ มีเสน่ห์ นะคะช่วงระยะเวลานี้1มีเสน่ห์ แต่เป็นเสน่ห์แบบก็แปรปรวนนะเดี๋ยวอยากมีเดี๋ยวไม่อยากมีในกรณีคนโสดเดี๋ยวฉันอยากจะทำงานฉันอยากจะสำเร็จอย่างเดียว ระยะเวลานี้เนี่ยบางคนเนี่ย บ้างานไปเลยก็มีนะคะดาวตำแหน่งมหาอุดอย่างเงี้ย ดาวไปจับคู่กับตำแหน่งดาวมหาอุดอยู่ในเรือนอริเนี่ยทำงานเป็นบ้าเป็นหลังไปเลยก็มีคือ ไม่สนใจในเรื่องของความรักเลยนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพโอ้โหนะคะเรื่องของการอักเสบ แผลฝีหนอง น้ำเลือดน้ำเหลืองในร่างกายน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะแล้วก็ เรื่องของอารมณ์ฮอร์โมนปรวนแปร มันไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายคุณจะเป็นแบบนั้นแหละนะคะ จะมีลักษณะอย่างนั้นเนี่ยนี่รวมถึงการที่ถูก ดาวเล็งเยอะมาก3ดวงนะคะเพราะฉะนั้นจิตใจในช่วงระยะเวลานี้บางทีจมจ่อมบางทีเครียด บางทีรู้สึกแบบ เหมือนป่วยทั้งๆที่ไม่ป่วยก็ได้ นะคะสิงห์ต้องประคับประคองตัวเองไปจนถึงวันที่26คุณถึงจะเป็นจังหวะที่แบบว่ากราฟของคุณพุ่งขึ้น นะ แล้วก็ ถ้าอย่างในกรณีที่ไปพบปะพบเจอใครๆต่างๆที่มันขัดอกขัดใจพูดจาไม่ต้องไปคอมเมนต์ทะเลาะเบาะแว้งกับเขาเลยระยะเวลานี้เราอะ ดวงเราอ่อนแอทุกเรื่องพร้อมที่จะเกิดปัญหา ทุกเรื่องพร้อมที่จะขึ้นโรงขึ้นศาลนะให้มันแบบให้ดาวต่างๆมันผ่านจากการเล็งลัคนาไปก่อน นะแล้วพฤหัสเข้าสู่ภพเรือนกรรมะโอเคแล้วค่อยมาลุยกันอีกทีหนึ่งช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงระยะเวลาประคับประคองตัวเองเพราะฉะนั้นคลิปนี้แอดมาส่งพลังในเรื่องของการประคับประคองตัวเองแล้วก็ส่งข่าวดีว่าเดี๋ยวพฤหัสส่งองศาเต็มที่หลังวันที่26กุมภาพันธ์มันจะดีตั้งแต่นี้ตลอดไปเลยยาวๆไปถึง30เมษายนสิงห์ในช่วงระยะเวลานั้นก็ต้องเรียกว่าลืมตาอ้าปากเป็นช่วงของพลิกผันดวงชะตากลับมาดีนะคะโอเคเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีสิงห์มากๆขอบพระคุณสำหรับการ support ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิกช่องเพื่อส่งพลังให้แอดตามเกณฑ์ต่างๆรวมถึงการส่ง Super Thanks รวมถึงการแบบแชร์คลิปต่างๆเพื่อให้ช่องของแอดมินแข็งแรงขึ้นนะคะเพราะก็อย่างที่รู้ๆกันนะตอนนี้นะคะในเรื่องของ YouTube มันถูกแอปพลิเคชันอื่นๆเบียด แล้วก็เรื่องของการได้รับนู่นนี่มันน้อยลงค่าโฆษณาลดลงแล้วเจ้าชะตาก็จะพูดว่าโฆษณาก็เยอะนะแอดรายได้ทำไมน้อยอะไรเงี้ย แอดอยากให้กดข้ามไปเลยค่ะเพราะว่าแค่โฆษณาขึ้นน่ะแอดก็ได้รับแล้วล่ะค่ะรวมถึงหลายๆคนก็ส่ง Super Thanks ให้แอดมินเนี่ย แอดขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับความใจดีตรงนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ